ผมบอกไว้ก่อนคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เพื่อไทยกับก้าวไกลเลิกกันแล้ว เลิกกัน แล้วพรุ่งนี้เพื่อไทยจะแถลงเลยนะครับ จัดตั้งรัฐบาลสูตรใหม่ เราจะได้เห็นกันนะครับ ว่าสูตรใหม่ของเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเข้ามาแล้วนะ สูตรใหม่จะเป็นยังไงบ้าง แล้วพรุ่งนี้สักประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่าย คุณชูวิทย์ก็แถลงนะครับ คุณชูวิทย์ก็แถลง คุณชูวิทย์แกจะแถลงเพื่อชาติ แกจะแฉเพื่อชาติ เรื่องความซื่อสัตย์ของคนบางคน โอ้โหนะ ความซื่อสัตย์ของคนบางคน แล้ว สเต็ปต่อไปของก้าวไกลเนี่ยคุณผู้ชม คิดว่าก้าวไกลคือก้าวไกลเขาฟังเสียงของด้อมนะที่เลือกเข้ามา คุณผู้ชมคิดว่าก้าวไกลเนี่ยควรจะทำอย่างไรนะเดี๋ยวผมจะสรุปเป็นฉากๆเลยนะให้คุณผู้ชมได้เข้าใจสถานการณ์ล่าสุดและความเป็นไปได้นะครับความเป็นไปได้หรือว่าแนวโน้ม ล่าสุดนี้คุณผู้ชมทราบไหมว่าคุณปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้าแกออกมาบอกอย่างนี้เลยนะประมาณว่าก็ดีเหมือนกันออกแบบนี้แหละ นะมันจะได้หมดสักทีหนึ่งการต่อสู้ระหว่างสีเสื้อเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ มันจะได้หมดลงสักทีหนึ่งการต่อสู้ระหว่างสีเสื้อ หลังจากนี้มันจะเป็นการต่อสู้ระหว่างอนาคตกับอดีตแม่คุณปิยบุตรนี่นะแกเนี่ยก็มาทรงแบบลึกล้ำซับซ้อนทันทีเลยนะดีออกมาทรงนี้แหละไม่ต้องมีแล้วการต่อสู้ระหว่างสีเสื้อหมดไปสักทีหนึ่งอยู่กับสังคมไทยมาเป็น 10-20 ปีแล้ว จากนี้จะเป็นการต่อสู้ระหว่างอดีตกับอนาคตเนี่ยเห็นไหมคุณปิยบุตรบอกว่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างปิยบุตรกับอนาคตเอาตรงนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้น้ำจิ้มก่อนหรือจะเอาน้ำจิ้มไหม วันนี้มันมีการติดแฮชแท็กกันมากนะ โด่งดังมากใน Twitter หรือว่า X อ่ะชื่อใหม่เขาอ่ะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่า เพื่อไทยการละครนะคุณผู้ชมครับ เพื่อไทยการละครและอีกประโยคคำพูดหนึ่งอันนี้มันเหมือนกับว่าย้อนสอนกลับมารูปแบบใหม่นะฮะก็คือมันจบแล้วครับนาย คุณสิทธาธิวารีก็ติดแฮชแท็กนี้นะมันจบแล้วครับนายคือสมัยก่อนเนี่ยคุณเนวินเป็นคนพูด นะกับคุณทักษิณนะว่ากันง่ายๆนับถือกันเป็นนายและแกก็แยกออกมาจากพรรคเพื่อไทยมาจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาธิปัตย์ แล้ววันนี้ทำไมประโยคนี้มันกลับขึ้นมาใช้คำว่ามันจบแล้วครับนายกับเพื่อไทยการละครนะบางคนเนี่ยนะก็ไปขุดเอาคำพูดของหมอชลน่านกับคุณอุ๊งอิ๊งนะ มาเลยนะคุณอุ๊งอิ๊งก็เคยพูดตอนหนึ่งบอกว่าไม่เอาเราจะช่วยก้าวไกลเต็มที่เราจะไม่เอาส้มหล่นจำได้ใช่ไหมฮะเราจะไม่เอาส้มหล่นหมอชลน่านนี่ก็บอกว่าเราจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กเห็นไหมจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กับก้าวไกลเห็นไหมสุดท้ายคนก็เลยขุดเอาของพวกนี้ มาซัดกันมาถล่มกันอย่างหนักนะฮะนี่เอาน้ำจิ้มก่อนนะคุณผู้ชมครับนี่เป็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็โอ้โหชุลมุนฝุ่นตลบนะ รุนแรงผิดหวังเสียใจพวกจะเป็นซึมเศร้าจะเป็นไบโพล่าอยู่แล้วไม่รู้จะอารมณ์ไหนตอนนี้ทั้งรักทั้งชังแล้วจะโหวตให้ไหมหรือจะทั้งรักทั้งเกลียดหรือจะยังไงดีนะบางคนก็บอกว่า นี่มันเพื่อนหักหลังกันโอ้โหคุณผู้ชมครับ นานาอารมณ์ความรู้สึกนะที่มันพรั่งพรูออกมาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนณขณะนี้คนเสื้อแดงเขาก็บอกว่ามีเหตุผลนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้มันก็ต้อง เดินหน้าชีวิตมันต้องไปข้างหน้านะฝ่าวิกฤตเพื่อประเทศชาติวันนี้มีคาร์ม็อบนะแนวร่วมธรรมศาสตร์กับการชุมนุมตอนแรกเอาขันหมากนะจะไปผูกข้อไม้ข้อมืออีกรอบหนึ่งระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยซึ่งที่ทำการเขาอยู่ใกล้กันนะสุดท้ายพอมติออกมาช็อตฟิลพวกเอาหุ่นมาเทเลือดใส่นะครับโอ้โห ด่าทอช็อตฟิลกันสาดเสียเทเสียไปหมด นี่คืออารมณ์ความรู้สึก ที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้นะซึ่งก่อนที่คุณผู้ชมเข้ามาสัก 3,000 กว่าคนละเดี๋ยวมาเล่าข่าวให้ฟังว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมยุคลคงไม่ได้มาวิเคราะห์นะฮะเพียงแต่ว่ามาสรุปสถานการณ์เนี่ยให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบวันนี้ตอนเช้าเพื่อไทยกับก้าวไกลเอางี้คุณผู้ชมครับเขาประชุมกันนะประชุมกันพอประชุมกันก็คือการบอกเลิกหมอชลน่านก็นำแถลงนะครับบอกว่าเนี่ยเพื่อไทยไปคุยมาหมดแล้ว พรรคการเมืองก็ดีสวก็ดีคือเขาไม่เอาก้าวไกลไง พูดง่ายๆเขาไม่เอาก้าวไกลนะถ้ามีก้าวไกลอยู่แล้วเขาก็ไม่เอา112นะเขาไม่เอาไงเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลชนี้เพื่อไทยก็ต้องขอถอนออกจาก MOU นะไม่อยู่แล้วนะเพื่อมาจัดตั้งรัฐบาลใหม่แล้วรัฐบาลใหม่ก็ไม่เอาก้าวไกลด้วยก็หมายความว่าก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมีเท่านี้แหละการแถลงของพรรคเพื่อไทยนะมีเท่านี้นะครับและเขาก็ยังโชว์นะใน Facebook บอกว่าจะไม่ร่วมกับ คนยึดอำนาจ ไม่เรื่องคนยึดอำนาจนี่ก็ว่าไปหลังจากนั้นคุณชัยธวัฒน์ก็ออกมาแถลงทรงนี้แต่บอกว่าคุณชัยธวัฒน์ก้าวไกลนะบอกว่าเพื่อไทยไม่เคยบอกมาก่อน เพื่อไทยไม่เคยบอกให้ก้าวไกลเนี่ย ถอย112นะเพื่อไทยไม่เคยพูดเลยนะไม่เคยพูดมาก่อนนี่คุณชัยธวัฒน์ก็ออกมาลูกนี้แต่น่าสนใจแบบนี้คุณผู้ชมครับก้าวไกลบอกว่าจะทำงานให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุด นะในแม้จะเป็นฝ่ายค้านนะว่ากันง่ายๆจะทำประโยชน์ให้มากที่สุดโดย จะเดินหน้าผลักดัน การปฏิรูปราชการและกระจายอำนาจ และกระจายอำนาจแล้วบอกว่าจะเป็นการทำงานในสภามิติใหม่นะ มิติใหม่คือตอนนี้เหมือนเขาทำใจแล้วว่าเขาจะไปเป็นฝ่ายค้านนะแต่เขาจะทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิรูประบบราชการ ผลักดันเรื่องของการกระจายอำนาจเขาจะทำสองเรื่องประเด็นหลักๆเนี่ยซึ่งมีหัวข้อย่อยเยอะมากและใช้คำว่าเป็นมิติใหม่นะ มิติใหม่ก็ไม่รู้ว่าถึงเวลากฎหมายเหล่านี้ เพื่อไทยเป็นรัฐบาลก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเขาจะช่วยกันผลักดันหรือเปล่าเขาใช้คำว่าเป็นมิติใหม่ เขาก็ทำได้เท่านี้ เขาก็ทำได้เท่านี้นี่คือสาระสำคัญที่เขาแถลงหลายคนก็ถามว่าเอาพิธาไปไหนสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานขนาดนี้คนเป็นหัวหอกเนี่ยคนเป็นแม่ทัพเนี่ยนะ คุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าพิธาไม่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่ไม่มีเสียงนอนอยู่โรงพยาบาล นะคุณพิธานอนอยู่โรงพยาบาลนะครับก็เลยไม่ได้ออกมาในสถานการณ์เช่นนี้นี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ทีนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้คืออะไรคุณผู้ชมครับ วันพรุ่งนี้นะครับพรรคเพื่อไทยจะแถลงจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับ แถลงจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับพรุ่งนี้เลยนะครับพรุ่งนี้เห็นเลยคุณผู้ชมฟังดีๆนะนายกก็ส่วนนายกนะอันนี้ตั้งรัฐบาลก่อนนะจะเอาพรรคอะไรเข้าร่วมบ้างในการจัดตั้งรัฐบาลวันพรุ่งนี้แน่นอนไม่มีก้าวไกลอยู่แล้วไม่มีก้าวไกลอยู่แล้ว สองจะมีพลังประชารัฐหรือเปล่าจะมีรวมไทยสร้างชาติหรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้สินะก็ต้องรอดูวันพรุ่งนี้โอ้โหถ้ามีเนี่ยโคตรหักดิบเลยนะคุณผู้ชม นะถ้าพรุ่งนี้มีพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยโคตรหักดิบเพราะวันนี้เนี่ยถีบก้าวไกลทิ้งด้วยไหมฮะพูดกันภาษานี้เลยแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าแถลงจัดตั้งรัฐบาลใหม่มีรวม พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติด้วยเนี่ยโคตรหักดิบเลยนะแต่ตามข่าวล่าสุดเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมี ยังไม่ถึงเวลาที่จะมี ไม่ใช่ไม่มีหรือมีแต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะมีเอ๊ะมันยังไงนะคุณผู้ชมครับเบื้องต้นเนี่ยกูรูทางการเมืองเขาวิเคราะห์ว่าเพื่อไทยจะรวมเสียงได้สักประมาณ260 270นะครับ ก็คือเกินครึ่งอ่ะจัดตั้งรัฐบาลให้เสียงสสเกินครึ่งก่อนน่าจะรวมได้สักประมาณ206 207 208เนี่ยแต่วันนี้ตอนหมอชลน่านแถลงเนี่ยแกบอกว่าแกอยากได้300นะ เสียงคุณผู้ชมฟังดีๆนะเสียงสสในสภาเนี่ยมันไปหาวันข้างหน้าก็ได้เพราะสภามันจะอยู่อีก4 ปีนะมันจะมีงูเห่าสลับขั้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้หมดเอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย กูรูวิเคราะห์ทั้งหลายเพื่อไทยจะแถลงจะตั้งรัฐบาลได้สักประมาณ260 270และอาจจะยังไม่มีรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเข้ามาถ้ามาเนี่ยผมก็ไม่รู้นะผมก็รอดูข่าวเหมือนคุณผู้ชมเนี่ยถ้ามาเนี่ยโคตรหักดิบเลยนะเมื่อวันนี้เนี่ยหักเพื่อไอ้ก้าวไกลใช่ไหมวันพรุ่งนี้ไปจับกับสองลุงมันคงไม่ใช่มั้งครับนะผมว่านะก็คงได้2ให้มันเกิน250ก่อนพอจัดตั้งรัฐบาลเสร็จปุ๊บใช่ไหม เขาก็ต้องเอาโฉมหน้ารัฐบาลเนี่ยโฉมหน้ารัฐบาลเนี่ยนะกับนโยบายนะเอาแบบชัดๆก่อนอย่าง112เนี่ยเอาไปขายให้สวเอาไปขายให้สวเนี่ยให้สวดูเนี่ยรัฐบาลจะเป็นอย่างเงี้ยจะเสนอเศรษฐาใช่ไหมเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นแบบเนี้ย ไม่มี112ไม่มีก้าวไกลคุณจะโหวตไหมเห็นไหม ทีนี้สวก็อาจจะ เงื่อนไขอะไรมันก็ได้หมดนะถึงเวลาก็จะโหวตหรือเปล่าหรือมันจะเป็นเกม ดีลลับซ้อนดีลลับซ้อนดีลลับหักหลังซ้อนหักหลังซ้อนหักหลัง มันก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นวันพรุ่งนี้น่าจะออกทรงนี้นะครับ ออกทรงนี้แล้วหลังจากนั้นพอไปโหวตนายกรัฐมนตรีก็เป็นอีกหน้าหนึ่งละนะ โหวตนายกนี่ยังต้องดูเลยนะคือก้าวไกลเขาอาจจะโชว์หล่อหรือเปล่าผมไม่รู้นะถ้าก้าวไกลเขาโชว์หล่อเขาอาจจะโหวตให้เศรษฐาก็ได้นะ ถ้าก้าวไกลโหวตที่เศรษฐาเนี่ยสวก็ไม่จำเป็นเลยนะครับ นะเพราะก้าวไกลเขามีตั้ง151ถ้าเพื่อไทยรวมให้ได้250 up อ่ะ250 up ถูกไหมครับบวกกับก้าวไกล150มันก็400แล้ว เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น ก้าวไกลเนี่ยเขาอาจจะโหวตให้ก็ได้นะ เขาอาจจะโหวตให้คุณเศรษฐาก็ได้วันโหวตนะหรือเขาจะงดออกเสียงหรือเขาจะยังไงถ้าเขาโหวตสวก็ไม่จำเป็นเพราะฝั่งนี้ก็ทะลุ400เลยเห็นไหมครับสมการทางการเมืองมันไปได้ตลอดนะมันไปได้ตลอดแล้ว มีข่าวว่าพรรคลุงเนี่ยทั้งรวมไทยสร้างชาติทั้งพลังประชารัฐเสียงจะเป็นเอกภาพหรือเปล่าจะมาโหวตให้กับเพื่อไทยด้วยหรือเปล่าเห็นไหม การเมืองวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจับตามองเป็นอย่างมากแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมครับ วันพรุ่งนี้นะคุณชูวิทย์แกจะแฉเพื่อชาติ แกจะแฉเพื่อชาติแกบอกว่าจะแฉเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ ของคนบางคนนะซึ่งเอาจริงก็พอเดาออกนะฮะว่าหมายถึงใครเนี่ยนะเรื่องพฤติกรรมซื่อสัตย์ก่อนหน้านี้แกเคยโพสต์ไงว่ามันมีคนบางคนเนี่ยนะหลบหนีหลบเลี่ยงภาษีกว่า500ล้านนะทำให้ประเทศชาติเนี่ยเสียผลประโยชน์ได้รับความเสียหายบุคคลผู้นี้เหรอที่จะมาเป็นคนสำคัญระดับประเทศไม่รู้เหมือนกันว่าแกจะหมายถึงใครเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เอาดอกแรกเนี่ยนะฮะดูเพื่อไทยตั้งรัฐบาลก่อนดอกที่2ก็ดูชูวิทย์ออกมาแฉนะครับแล้วหลังจากนั้นจะมีดอกที่3ดอกที่4ตามมาหรือไม่ก็เป็นสถานการณ์ข่าวนะครับที่ต้องจับตาดูกันแบบวันต่อวันจริงๆนะครับนี่เป็นสถานการณ์ข่าวที่ผมยุคลนะครับเอามานำเสนอนะเอามารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบล่าสุดนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ผมยุคลขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคา590 บาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละ390 บาทด้านในมี10ซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New Easy Yukhon หรือว่า Normal Yukhon นะครับโดยเฉพาะ Normal Yukhon กับ Easy Yukhon เนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้ว590 ขายแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับ1ชุดมี10ซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ 6 7 8 เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาวไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคลออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุ30กว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัย40นะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้า2ไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผมและผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละกำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน B12 เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่หนึ่งนะคือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนละ เริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคลคนข่าวเนี่ยนะครับยุคลชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอย.ตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ 590 แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลย 390 1กล่องมี 10 ซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal ยุคล Easy ยุคลหรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคลพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกิน 5 6 7 เดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคลเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่2นะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่3หาตัวช่วยแล้วครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆอะไรครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับกาแฟที่ผมยุคลเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียง390 บาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ